สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับแม่หอมอีกแล้วทุกคน ดูทาเน็ตลิตบิดฮะ มาพ้อกับแม่หอมอีกแล้ว แม่หอมมีหยังมาให้เบิ่ง แม่หอมไปได้ปลามาสองตัวบักใหญ่พี่น้อง แม่หอมบ่ได้ไปตกเอาเด้ แม่หอมไปซื้อเอา <laughs> ทุกคนเบิ่ง โอ้ เป็นตาฮัก แม่หอมก็สิเอามาตัดใส่ แม่หอมก็สิเอามาตัดใส่อัน หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแม่หอมสิให้เบิ่ง โอ้ พี่น้องว่า ใหญ่โตบักใหญ่เลยเด้ เบิ่งพี่น้อง ดูละ เบิ่งทุกคน พู้นน่ะ ปลาตัวบักใหญ่ บ่ได้ไปหาเด้ <laughs> ได้มาสองตัวทุกคน ได้มาสองตัว พู้นน่ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่คือกัน อันนี้ก็ใหญ่คือกันค่ะทุกคน ค่ะ สองตัวทุกคน สองตัว ตัวบักใหญ่กว่า เบิ่งนะ พู้นน่ะ สองตัวบักใหญ่เลย แม่หอมก็สิมาหั่นเป็นท่อน เป็นท่อน เป็นท่อนจ้ะทุกคน หั่นเป็นท่อน เป็นท่อน แล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติก แล้วอัดช่องฟรีซไว้ มา แม่หอมสิพามาหั่นเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมสิพามาหั่น หั่นใส่กระดาษนี่นะ ใส่กระดาษเลยทุกคนเนาะ มีฮอดป้ายพร้อมพี่น้อง มีฮอดป้ายพร้อม พุ้นน่ะ โตบักใหญ่ อันนี้ก็ตัดทิ้งพี่น้องเอ้ย แม่หอมสิต้มยำมื้อนี้ ต้มยำปลา แม่หอมก็สิมาลอกพวกนี้ออก อันดำๆ นี่ลอกออกเบิดเด้อจ้ะทุกคน อันดำๆ อันดำๆ นี่ลอกออกเบิด ลอก องมันพี่น้อง แม่หอมก็สิลอกออกหมดเลย ตัวใหญ่คักแน่พี่น้อง ต้มยำแซ่บแซ่บเด้นี่ ต้มยำแซ่บแซ่บ แม่หอมก็สิมาตัดออกเบิดเด้พี่น้อง แม่หอมก็สิมาตัดออกเบิดเลยนี่ ตัดออกเบิด ไม่ให้เหลือเลย เอาแบบสวยๆ นะทุกคน ตัวใหญ่บ่ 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 ทุกคน ตัวใหญ่บ่ ตัวน่ะ น่ะ อุ้ย พุ่นน่ะทุกคน พุ่น อันที่แม่หอมก็สิลอกออกเบิดเด้นี่จ้ะ นี่ ลอกออกเบิดเลย แต่ก่อนแม่หอมไปตกอยู่ในน้ำแข็ง แต่ก่อนแม่หอมไปตกกับแม่ไก่ได้จั่งซี้แหละพี่น้อง ไปซีดเบ็ดเห็นไหม ไปซีดเบ็ดเห็นไหมทุกคน ได้จั่งซี้เลย เป็นจั่งซี้เลย ปลาจั่งซี้เลย เอาขึ้นฮูก็สิบ่ไหวพี่น้อง มันโตใหญ่หลาย เอาขึ้นฮูก็สิบ่ไหว เฮาต้องได้มีแนวหมุนน้ำแข็งใส่พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเป็นฮู คือจั่งพี่น้องเคยเบิ่งหนังบ่ เป็นจั่งซั้นเลย แม่หอมไปตกกับแม่ไก่ แม่ไก่นั่งเฝ้าฮู อันฮูน้ำแข็งน่ะพี่น้อง อยู่กลางทะเลพุ้นเด้ ต้องเอาแนวไปตกเอา โอ้ย ตกเอาขึ้นมา แต่ละเช้านี่ ย่างบ่ได้นี่ แม่หอมได้เป็นร้อยพี่น้อง กองเอเด้ กองซิดขึ้นมานี่ เอาขึ้นมานี่เต้นดึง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 อยู่เทิงน้ำแข็ง กองไว้จั่งซั้นเลย อุ้ย มันคือหยังนี่ตั๊ว พอแต่เอาเบ็ด เบ็ดบ่มีเหยื่อเด้ ทุกคน บ่มีเหยื่อ เบ็ดหย่อนลงไปปุ๊บนี่ ตึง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  ตำตึงโลด ว่าแม่นสิลากฮอดเฮาเข้าฮูนำพุ้นแหล้ว มันโตใหญ่หลาย โตใหญ่เด้นี่ ใหญ่กว่านี้ก็มีเด้นี่ โตน้อยมันเด้นี่ นี่ วันนี้แม่หอมเอามาเฮ็ดปลาเค็มแหมพี่น้อง เอามาเฮ็ดปลาเค็ม เฮ็ดปลาเค็มไว้ถ้ากินโดนๆ แหมพี่น้อง เฮ็ดปลาเค็มแหม บ่แม่นธรรมดาเด้ทุกคน แม่หอมหากินจอกหลอกแจกแหลกก็เป็นอยู่เด้ อยู่นี่แม่หอมมัน แนวคนไทยเฮาเนาะพี่น้อง มักหากิน แนวคนไทยเฮาไปอยู่ไสบ่อึดตายดอก ขึ้นป่าก็เข้าป่าก็แม่นเก็บเห็ด ลงน้ำก็แม่นเป็นปลา อดสาเบิ่งแม่หอมนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แม่หอมพามาเฮ็ดปลาใหญ่ งามจักหน่อยนี่แม่นไปตกปลาอัน ปลานั่นแหมทุกคน ปลาซาบะ เขาที่เขาไปย่างอยู่เมืองไทยเฮาน่ะทุกคน ปลาซาบะนะจ๊ะ ปลาซาบะ โอ้ ตัวใหญ่บ่ทุกคน ปลาแซลมอนแฮงตัวใหญ่กว่านี้ <laughs> ทางเที่ยวปลาแซลมอนมาถือแฮงตัวใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามื้อนี้เขาเอิ้น อยู่นี่เขาเอิ้นปลาอัน อยู่นี่เขาเอิ้นปลาทดเนาะพี่น้อง นี่เขาเอิ้นปลาทด มันก็คือปลาอัน คันแม่นนั่นก็คือปลากระแยงบ้านเฮาบ่ทุกคน ตัวใหญ่คักเด้ ตัวบักใหญ่ นี่ตัวน้อย โอ้ย แม่หอมไปซีดนี่ หาลางเทื่อหัวมันใหญ่หลายพี่น้อง หัวใหญ่หลายมันขึ้นฮูบ่ได้ ขึ้นฮูบ่ได้เด้อ สิบอกให้ ดึงลากก็สิบ่ไหว ต้องได้มีตะขอตั๊วพี่น้อง มีตะของอๆ ใหญ่ๆ สิจับงัดคางมันขึ้นตั๊ว เบิ่งแม่หอมขอสับก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคันแม่นสับก็สิว่าผิดกฎเรื่องมีดอีกละพี่น้อง ให้แม่หอมมันนั่นก่อนเนาะ แม่หอมขอสับก่อน เพราะว่ามันก็สิดังปึกๆ ไปแฮงเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมขอสับก่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดูทุกคน แม่หอมสับแล้ว แม่หอมก็สิมาต้มยำพี่น้อง แม่หอมก็สิต้มยำ มื้อนี้แม่หอมสิพากินต้มยำปลามื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่แม่หอมขอล้างก่อน แต่ว่าตัวหนึ่งอะแม่หอมเอาไปใส่แล้ว แม่หอมสับแล้วมันเต็ม แม่หอมก็เลยเอาใส่ถุง อันนี้แม่หอมก็สิใส่ถุงคือกันจ้ะทุกคน ใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้ แม่หอมก็สิเอาออกมากินจำเพาะว่าเฮาสิกินแค่นั้นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็แม่หอมก็สิต้มยำ เห็นบ่ นี่พี่น้อง ใส่ เห็นบ่ ใส่ แม่หอมก็สิใส่นี่
Var det en för mig eller?
กัน นี่จ้ะทุกคน One, two แม่หอมต้มส่ำนี้แม่หอมก็พอ แม่หอมก็สิใส่ตู้ แม่หอมก็สิอัดไว้ แม่หอมก็สิเฮ็ดกิน เดี๋ยวแม่หอมพา เดี๋ยวแม่หอมพาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งทุกคน แม่หอมก็มีเครื่องเนาะ ก็มีใบมะกรูด มีข่า มีตะไคร้ มีหัวหอมจ้ะทุกคน แล้วแม่หอมก็สิมีบักเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมใส่บักเขือเทศลงไปนำ เพราะว่าแม่หอมมีปลาน้อยเดียวพี่น้อง ปลาแม่หอมก็ล้างเรียบร้อยแล้ว วันนี้แม่หอมก็สิใส่น้ำมะขามเปียก แม่หอมก็ต้มน้ำ สิต้มน้ำต้มยำแล้วพี่น้อง แม่หอมเปิดไฟกัน แม่หอมก็สิเฮ็ดต้มยำ ต้มยำน้ำข้นพี่น้อง แม่หอมก็สิใส่พริกเผาลงไปนำ พริกเผาแม่หอมเฮ็ดเอง ให้มันเผ็ดอยู่ในหั้น แล้ววันนี้แม่หอมก็สิมีนี่ละเครื่อง เดี๋ยวแม่หอมขอเอาน้ำมะขามเปียกก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือพริกเผา นี่ก็คือน้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะทุกคนเนาะ แม่หอมสิมาใส่ต้มยำ รอสักครู่
ได้เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไง เราไปอยู่กับพวกเนี้ยตอนหลังพฤติกรรมเขาเริ่ม
มาจ้ะมา แม่หอมสิพามาต้มยำ ต้มยำเด้อพี่น้อง ต้มยำเด้อ แม่หอมก็สิใส่เครื่องเลยนะจ๊ะเนาะ ใส่เครื่อง เครื่องนี่แบบแน่นๆ เลยหลาย เครื่องนี่หลายกว่าปลาพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เห็นบ่ แม่หอมใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ต้มแล้ว ปลานี่มันสุกง่ายพี่น้อง ปลานี่สุกง่าย สุกคราวเดียวก็สุกปลาน่ะ น้ำมะขามเปียกเนี่ย เดี๋ยวเราจั่งค่อยใส่เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเนาะ จั่งค่อยใส่ น้ำเดือดแล้วแม่หอมก็สิมี แม่หอมสิเอา แม่หอมขอเอาไก่ก้อนขอนอมาใส่เนาะจ้ะเนาะ มีต้นหอม เดี๋ยวแม่หอมล้างก่อน ต้นหอมโรยหน้าเนาะจ้ะ ก้อนขนอพี่น้อง แม่หอมใส่ก้อนขนอ แม่หอมใส่ก้อนขนอ รสมันต้องรสจัดจี๊ดจ๊าด ก้อนคนอร์หนึ่งก้อนใส่ลงไปเลย เดี๋ยวแม่หอมขอล้างต้นอันนี้ก่อนเนาะ มันสิยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะ แม่หอมก็สิ บักขามอันนี้ บักขามอันเฮาต้มไว้เรียบร้อยแล้ว มันใส่ได้โดนๆ พี่น้อง แต่ว่าก่อนเฮาสิเอาช้อนเอาหยังลงตักนี่ เฮาต้องเอาช้อนสะอาดเด้อจ้ะลงตัก เอาช้อนสะอาดที่สุดเลยให้ลงตักเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าคันจะเอาช้อนตักแล้วเอามาจุ่มใส่น้ำแล้วมาจุ่มนี่อีก มันสิเสีย มันสิเสียพี่น้อง แช่ตู้เย็นไว้ แล้วตำบักหุ่งบักกอ แม่หอมก็สิต้มมันให้นี่ให้น้ำมันออกซะก่อน แม่หอมจั่งสิเอาปลาใส่ แล้วแม่หอมก็ยามสิกินแม่หอมก็สิเอาพริกเผาใส่ แล้วก็มีนมสด แม่หอมมีนมสด นมสดบ่แม่นนมสดไทยเฮาเด้อจ้ะ นมสดประเทศนอร์เวย์นี่ล่ะจ้ะ ปลา เดี๋ยวแม่หอมก็ให้ต้มอันนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็หุงข้าวอยู่จ้ะทุกคน หุงข้าวอยู่ ถุงกระดาษนี่ก็ซ้ำ ถุงซ้ำนี่ก็ต้องถิ่มแยกต่างหากเด้พี่น้อง อยู่นี่ มันหยังประเทศเขาจั่งค่อยสะอาด บ่ได้มาปุ้มใส่ถิ่มสาใส่เด้ กระป๋องนี่ กระป๋องนี่คือกระป๋องนี่ กระป๋องเบียร์กระป๋องหนึ่งนี่คือได้ 3 โครนพี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาก็ 3 บาทต่อกระป๋อง ต่อกระป๋อง คันแม่นสมมุติว่า คันแม่น มันก็แล้วแต่เงินขึ้นเงินลงเนาะ คันเปรียบเทียบไปแล้ว คันแม่นเดี๋ยวนี้สมมุติว่า 3 บาทกว่า แม่นบ่ 3 บาทกว่า คันเฮาไปขายกระป๋อง กระป๋องหนึ่ง โอ้ 2 โครนพี่น้อง 2 โครนก็จักบาทล่ะฮะ 2 โครน 8 เด้ 4 บาท 4 บาทบ้านเฮาเนาะ ต่อกระป๋อง <laughs> แม่หอมก็นี่ พริกเผาพุ้นล่ะพี่น้อง พริกเผาใส่ พริกเผาแม่หอมเฮ็ดเอง เห็นยามใดบอกพี่น้องยามนั้น เฮ็ดเอง <laughs> สิกินกับผัก สิกินกับแจ่ว สิกินกับหยังก็ได้ แม่หอมต้มให้มันนั่นก่อนเนาะ แม่หอมก็สิมาปอกต้นหอมแล้วก็สิหั่นใส่ บัดยามเฮาสิปรุงเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ลอกมันออกซะก่อน ต้นหอมเหี่ยวปานใดก็คุ้มใส่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีสดๆ คือบ้านเฮาดอก สิหาไปไส หามาแต่ไส หาสดๆ บ้านเฮานั่น มันบ่มีดอก เดี๋ยวก่อน ทุยเลยพี่น้องเอ้ย หอมหุยหุยเลย เด้อ แม่หอมสิเอาปลาใส่แบบนี้ อันนี้เฮาบ่ได้ใส่ไฟแฮงเด้พี่น้อง ปลานี่มันสุกง่ายง่าย บ่ได้ใส่ไฟแฮงเลย เอา บ่แม่น ที่แรกต้องแฮง เพราะว่ามันน้ำใหม่ เบิ่งปลาแม่หอม แม่หอมก็ใส่ตอนบักใหญ่เลยเด้ทุกคน ปลาตอนบักใหญ่เลย แม่หอมบ่เฮ็ดตอนน้อยนะ เอาหม้อมาคือสิใหญ่นำบ่ทันแต่จ้าทุกคน <laughs> หม้อแม่หอมใหญ่นำบ่ทัน มันสิใส่พริกเผาได้ติบัดทีนี้ โอ้ย สิได้เปลี่ยนหม้อใหม่ละพี่น้องเอ้ย แม่หอมก็ได้เนาะ จะว่าเฮ็ดอีหยังเอาจอแอแจเฮ็ดหลายเทื่อเนาะ ว่าแม่นหน่อยๆ มันละบ่หน่อยตอนนี้ ปลาเป็นตาแซ่บแท้ทุกคน เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แม่หอมก็สิเอาพริกเผาใส่ บัดยามเฮาสิปรุง เฮาก็จั่งค่อยเอาอันนมสดใส่ แล้วมันก็สิเป็นน้ำข้น เป็นน้ำข้นทันทีพี่น้อง มันสิข้นตอนพริกเผากับอันนี่ละโลด <laughs> คันบ่มีพริกเผากับอันนมสดนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แม่หอมขอเปลี่ยนหม้อซะก่อนเนาะพี่น้อง เปลี่ยนไว <laughs> เปลี่ยนไวเหมือนโกหกนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ แม่หอมเปลี่ยนหม้อใหม่ทุกคน มันใหญ่ หม้อแม่หอมใหญ่นำบ่ทัน แม่หอมเร่งไฟจักหน่อยก่อนจะให้มันเดือด เพราะว่าแม่หอมเปลี่ยนหม้อใหม่ บ่คนแฮงเด้พี่น้อง โบราณเพิ่นว่าคันใส่ปลาแล้วเพิ่นว่าบ่ให้คนว่าซั่น เพิ่นว่าโบราณเพิ่นเว้าเนาะ เฮาก็เชื่อโบราณ หาลางเทื่อนั่น เพิ่นว่านั่น เฮ็ดแนวกินอย่าสะร้องเพลงมันได้ผัวเฒ่า แต่ว่าเฒ่าบ่เฒ่าแล้วพี่น้อง 35 ปีพ่อใหญ่ก่อนนั่น <laughs> 35 ปี แต่ปานนั้นก็อยู่นำกันจนตายคากันพี่น้อง อันนี้แม่หอมก็น้ำมันเดือด แล้วปลานี่มันสุกง่ายพี่น้อง แม่หอมก็สิเอาอันพริกเผาใส่เนาะ พริกเผาแล้วก็อันนี้คือนมสดเด้อนี่จ้ะนมสด แทนได้เลยนมสด จักไผติดไผล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำซ่ากับแม่หอมแม่หอมติดเหล้าหรือว่าเหล้าติดแม่หอมบ่เข้าใจ ที่แน่ๆก็สิแม่นแม่หอมนี่ล่ะติดเหล้าก็ได้ ตื่นขึ้นมาสิคิดพ้อเลาโลดแหมตะกี้แม่หอมบ่เอาเด้ตะกี้ เนาะตะกี้ก็คือตากี้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ คนเฮามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแม่นบ่ คือน้ำหยดใส่หินหินก็ยังก่อนที่เพิ่นว่านั่นล่ะ เบิ่งทุกคนแม่หอมสิใส่พริกเผาลงหลายอีหลีเด้เพราะว่าหยัง เพราะแม่หอมมักพริกเผาใส่มันหลายๆ นี่แม่หอมก็สิล้างต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ ล้างต้นหอมหั่นใส่ พริกเผาน้ำข้นอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย คนให้มันขาแตกๆนี่ให้มันแตกๆก่อน เดี๋ยวมันสิยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่หอมขอยีอันนี้ก่อน